โอ้โห
น่าจะไปประกวด The Voice นะฮะ
ร้องเองแต่งเองเล่นเอง
ใช้ได้เลยนะฮะ เอาละฮะ ต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับ เข้าสู่วันแห่งเกียรติยศ The Honor นะครับ โดย Maxx Inter
Network
เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง Maxx Inter
Network
สุดยอด ขอเสียงปรบมือทุกท่านด้วยนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
Maxx Inter Network
เอาละฮะ ต่อไปเดี๋ยวเราพบกับ CEO ทั้งสองท่านของเราเลยครับ
ขอเชิญทุกท่านพบกับ 2 CEO ผู้บริหารหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง ผู้ที่จะนำพาบริษัท Maxx Inter Network ก้าวสู่ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ดร.ประกาศิตเลิศมุกดา และดร.วรวุฒิบริบูรณ์ธนกิจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหมือนเป็นนักร้องเลยเนาะ <laughs> นะก็ สวัสดีนะครับท่านสมาชิก Maxx Inter Network ทุกท่านนะครับก็วันนี้เป็นวันที่ ผมและดร.วรวุฒิเนี่ย ดีใจ แล้วก็ภาคภูมิใจ แล้วก็รู้สึกแปลกๆทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนะครับแต่เขาบอกว่านะครับคนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย ต้องทำอะไรก็ได้แม้ไม่เคยทำก็ต้องทำ
วันนั้นที่ถ่าย
ทำทั้งที่กลัวทำทั้งที่อาย
ทำทั้งที่ไม่พร้อม
เราอายไหมครับ เราก็ค่อนข้างอายอยู่เหมือนกันนะ
แล้วเราก็ทำทั้งที่ไม่พร้อมในวันนั้นด้วย
นะครับแต่วันนี้ถือว่านะครับเพื่อความสุขนะครับของสมาชิกพวกเราทุกคนเรายอมพลีกายครับเรายอมครับ คุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะผู้บริหารทั้งสองท่านค่ะก็กำลังมีการกล่าววิสัยทัศน์บนเวทีในการก้าวสู่ปีที่ 2 ของ Maxx Inter Network ค่ะซึ่งประธานกรรมการท่านแรกนะคะก็คือทางด้านของคุณ
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับสองบอสคนเก่งของเราด้วยนะฮะดร.
วรวุฒิบริบูรณ์ธนกิจค่ะ
วรวุฒิแล้วก็ดร. ประกาศิตครับ
ค่ะ แล้วคุณประกาศิตเลิศมุกดานะคะ
ขอบคุณค่ะโอ้โหนะคะฟังด้านข้างรู้สึกฮึกเหิมไปด้วย
ขอตัดไปชมภาพบรรยากาศบนเวทีกันเลยค่ะ
ต้องบอกว่าการจัดงาน The Honor ในครั้งที่2ในวันนี้ ถือว่าเป็นการจัดงานที่เราให้เกียรติ อย่างสูงสุด กับท่านนักธุรกิจ อันเป็นที่รักของพวกเรา ผมรู้ว่าแต่ละท่านนะครับ ใช้ความอุตสาหะ ใช้ความภาคเพียร ใช้ความเหน็ดเหนื่อย ใช้ความตั้งใจ นะครับในการ สร้างผลงานสร้างชีวิต สร้างความสำเร็จ สร้างธุรกิจ Max Inter Network ในวันนี้นะครับ บริษัท จึงตั้งใจนะครับตั้งใจ จัดงานนี้เป็นเปรียบเสมือนงานที่เรา
เชิด
ตอบแทนนะครับท่านนักธุรกิจ ที่เรารักนะครับทุกๆท่านนะครับทุกท่านมีความสุขไหมครับ
<laughs>
นะครับ วันนี้นะครับอยากจะบอกกับทุกๆท่านว่าวันนี้เนี่ย นะครับทีมงานในวันนี้นอกจากจะเป็นวันที่เรา จัด ประกาศเกียรติคุณเกียรติยศในวันนี้นะครับ ยังเป็นงานที่เราเนี่ยนะครับ จัดเฉลิมฉลองนะครับจัดงานเฉลิมฉลองยอดขายในปีแรกเท่าไหร่ครับเฮีย
309 ล้าน308 ล้านแล้ว
308 ล้านนะครับ
ครับ
นะครับขอบคุณครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ แบบเข็มขัดสั้นมาก <laughs> นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ Max Inter Network จะมาถึงวันนี้ไม่ได้ถ้า ปราศจากนะครับพวกเราทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ นะครับ องค์กรของเราบ้านของเราจะเติบโตจะแข็งแกร่งได้ก็ด้วยพวกเรามีความสามัคคีกันพวกเราช่วยเหลือกันพวกเราแบ่งปันกันนะครับ เราเติบโตบนพื้นฐานของความ มั่นคงนะครับเราสร้างคนเราพัฒนาคนนะครับในทุกๆวันนะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับใน1ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีผมกับบอสวรวุฒิมีความสุขมาก เราเห็น นะครับเราเคยคุยกันนะครับว่า
ครับ
จริงๆผมกับบอสวรวุฒิก็เคยทำธุรกิจ ที่ เป็นธุรกิจอื่นที่มีโอ้โหมีมาจิ้นมากมาย นะครับ
ใช่ซิงเกิล
เราเคยคุยกัน2คนว่าวันนี้นะครับ เราทำธุรกิจขายตรงเราทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะกลับเรียนกับทุกท่านคือเชื่อไหมครับ ธุรกิจไม่ได้มีมาจิ้นอะไรที่มากมาย นะครับถ้าพูดในเรื่องของผลกำไร ไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับธุรกิจเดิมที่ดร.วรวุฒิเคยทำมาหรือผมเคยทำมา แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนกับทุกท่านคือสิ่งที่มันเป็นกำไร สูงสุด หรือกำไรมหาศาลเลยนะครับที่เราสองคนได้รับก็คือ เรากำไรจากความสุข จากการที่ ชีวิตของคนหลายๆคน ที่อยู่กับพวกเราเนี่ย ได้มีการเปลี่ยนแปลง ผมดีใจมากๆนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราได้มีการ พัฒนาบริษัทนะครับเราได้มีการ สรรสร้างสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมาย นะครับเริ่มตั้งแต่แม็กในยุคแรกๆเนี่ย ทุกท่านเชื่อไหมครับ แม็กในยุคแรกๆเนี่ย เกิดขึ้นจาก ธุรกิจที่เป็นคอลลาเจนกล่องเล็กๆนะครับ กล่องนั้นเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าช่วงแรกๆในการเริ่มต้นธุรกิจของผมในสมัยนู้นเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากมากๆนะครับแต่ด้วยความตั้งใจด้วยความเพียรความอุตสาหะ เชื่อไหมครับออฟฟิศแค่30ตารางเมตรอะ อยู่ในคอนโดผมอะสมัยนู้นที่ทำอะนะครับ ขนาดเราจะนอนเนี่ย ที่เก็บของยังโอ้โหเรายังกลัวมันจะหล่นมาทับเราเลยอะนะครับ แต่ ผมมีความเชื่อ คนเรานะครับ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ความเชื่อ สำคัญเหนือกว่าอื่นใด นะครับความเชื่อสำคัญเหนือกว่าอื่นใดนะครับผมเชื่อว่า นะครับธุรกิจ Max นะครับ วันหนึ่ง มันจะต้องเป็นธุรกิจ100 ล้านให้ได้ ผมตั้งใจ สร้าง Max อย่างสุดความสามารถ ผมตั้งใจนะครับสร้าง Max อย่าง เต็มกำลังทุกๆทางนะครับ ธุรกิจ Max ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งนะครับเติบโตมาถึงทุกวันนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ กลับเรียนกับทุกๆท่านก็คือ นะครับ การที่เราได้มาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน นะครับการที่เราได้มา ร่วมกันทำงานตรงนี้นะครับผมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก นะครับ วันนี้ ครอบครัวของแม็กนะครับ ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็เป็นครอบครัวของการช่วยเหลือกัน แบ่งปันกันนะครับ ในปี 2558 สิ่งที่จะเกิดขึ้น ในธุรกิจ Max Inter Network นะครับ ผมกับดร.วรวุฒิได้ คุยกันในภาพรวมของบริษัท เมื่อปีที่ผ่านมา แล้วเราก็ตั้งใจว่า ปี นี้จะต้องดีกว่าปีที่
อ่า
ปีนี้จะต้องดีกว่าปีที่
อ่า
ใครเคยเรียนกับโค้ชเคนบ้าง <laughs> ครั้งที่หนึ่งต้องดีกว่าครั้งที่สองต้องดีกว่าครั้งที่หนึ่งใช่ไหมครั้งที่สามต้องดีกว่าครั้งที่สองถูกไหม ถูกไหมฮะแล้วทำไมไม่ทำครั้งที่สามให้มันดีกว่าเท่ากับครั้งที่หนึ่งเห็นไหมใช่ไหมฮะโค้ชเคยพูดอยู่นะครับวันนี้เนี่ยนะครับต้องกลับเรียนว่า ในปี58นี้นะครับ เราตั้งใจที่จะ ทำทุกๆอย่างให้ ดีกว่าเดิม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สินค้าเอาเรื่องแรกก่อนเป็นยังไงครับ
สินค้านี่ ทาง Max เราก็ปีนี้เราจะเน้นเรื่องสินค้าทั้งสุขภาพ
ครับ
อาหารเสริม
ครับ
และส่วนอาหารเสริมของ Max เนี่ย อีกหน่อยจะมีทีมวิจัยของทางสวิตเซอร์แลนด์กับอเมริกามาอยู่ที่เมืองไทยเลยสลับกันมา
ครับ
แล้วก็มาให้ข้อมูล นะครับ แล้วก็สินค้าทางด้านเกี่ยวกับอาหารเสริมที่เป็นเกี่ยวกับอาหารผิวเนี่ยเราจะเป็น นวัตกรรมไบโอเทคโนโลยีที่เป็นเจ้าแรกของในเมืองไทย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีทำการ minor change Collagen S เร็วๆนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็รับรองได้ว่าสมัยก่อนเรา2ซอง3ซองเห็นผลใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือตั้งแต่ซองแรกดีไม่ดีครับ ครับ
และนอกจากนั้นยังมีกลุ่มสินค้าที่เป็น
กลุ่ม สินค้า
Body Max
Body Max
Maxi Home Max Freshie
กลุ่มของ Body Max เนี่ยครับ เรากำลังพัฒนาอยู่ให้
ท้องแก่ละท้องแก่ละ
ท้องแก่ละฮะใกล้ละใกล้ละ
น่าจะคลอดภายใน น่าจะเดือนเนี่ยภายใน1เดือนเดือนถึงเดือนครึ่งเนี่ยไม่เกินนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเฟสระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับ
ครับครับ
วันนี้ต้องบอกว่า สินค้าของ Max จะหลากหลายมากขึ้น สินค้าของ Max จะเป็น Life Product คือ Product ที่อยู่ในชีวิตประจำวันมากขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้สมาชิกเนี่ยเกิดการ สร้างธุรกิจอย่างเป็นไปอย่างธรรมชาตินะครับ สมาชิก จะเกษียณในธุรกิจได้ องค์กรต้องเสถียร การที่องค์กรจะ เสถียรได้การซื้อซ้ำนะครับหรือการซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ ต้องเป็นการซื้อ อย่างเป็นธรรมชาติ การซื้อนั้นต้องเป็นการซื้อที่ก่อให้เกิดวงจรการค้าที่แท้จริง สินค้าของแม็ก วันนี้ สิ่งที่แม็กทำคือ the power of product อะไรคือ the power of product วันนี้ธุรกิจ ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย แม้กระทั่ง MM เหมือนกัน บริษัทหนึ่งทำได้ดีบริษัทที่2 3 4ก็จะเลียนแบบจริงหรือไม่จริง จริงหรือไม่จริง แผนการตลาดเลียนแบบได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นดัชนีตัวชี้วัดสำคัญ ถึงการ leverage หรือผ่อนแรงของธุรกิจ ไม่ใช่แค่เรื่องของแผนการตลาดหรือระบบพัฒนาสมาชิก แต่ Product หรือสินค้า หากเหวี่ยงไปแล้ว นะครับ เกิดการซื้อซ้ำเกิดการตอบโจทย์นะครับ สิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันจะทำให้สมาชิกเนี่ย ขยายธุรกิจ ได้อย่างต่อเนื่องมีฐานผู้บริโภคต่อเนื่อง นะครับ หลายๆครั้งที่เราเห็นว่า มีธุรกิจ บางธุรกิจ สินค้าอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ นะครับสินค้าอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณภาพอาจจะไม่ถึง การโฆษณาประชาสัมพันธ์อาจจะใช้ไม่ได้ นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ทำให้ทำไมครับ พอ Product ไม่มีพลัง การทำการตลาดก็ไม่มีพลัง นะครับเพราะนั้นนี่คือเรื่องของ Product นะครับที่เราตั้งใจ นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่1นะครับ ที่เราจะทำในปีนี้นะครับ เรื่องที่2เป็นเรื่องสำคัญอีก Max Power วันนี้จะเป็นวันที่เราเปิดตัวระบบ Max Power นะครับเดี๋ยวโค้ชเจมส์คงจะขึ้นมา คุยข้อมูลให้เราได้ฟังกันอีกทีหนึ่ง ปีนี้ปี58จะมีเศรษฐีเกิดขึ้นใน Max เพิ่มขึ้นอีกเป็นหมื่นพันหมื่นหมื่นคน เนื่องจาก การทำงานมันจะง่ายขึ้นมาก มันจะง่ายขึ้นมาก เราจะมี บริษัท Max Power ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Max Internetwork บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ทำระบบ ในการ ที่จะทำให้สมาชิก ผ่อนแรง ในการทำงานอย่างมหาศาล บริษัทนี้ เปิดขึ้น โดย ไม่ได้ มุ่งเน้นแสวงหาผลกำไร จากสมาชิก แต่บริษัทนี้เปิดขึ้นเพื่อ สร้างระบบ นะครับหล่อเลี้ยงองค์กรเพื่อให้เกิดระบบ ที่ทำให้สมาชิกทำงานง่าย ประกอบด้วย งานเคลื่อนคน หลักสูตรพัฒนาคน แล้วก็เครื่องมือขยายธุรกิจต่างๆเดี๋ยวดีเทลเราคงได้ฟังกันว่า Max Power คืออะไร และทำไมผมถึงมั่นใจว่า ผมถึงกล้าขยับเป้าหมายจาก600 ล้านในปี58เป็น
1,000 ล้าน
1,000 ล้านบาท เรามีเครื่องมือที่ทรงพลัง เรามี โค้ช แต่ละท่านคณาจารย์แต่ละท่าน ที่มีศักยภาพ เรามี งานเคลื่อนคน ที่ทำให้ท่านต่อยอดธุรกิจได้ นี่คือสิ่งสำคัญ ที่เราเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วเราก็สร้าง Max Power ขึ้นมานะครับ อันนี้คือประเด็นประการที่2ที่จะเกิดขึ้นในปี58นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน นะครับเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่ เราตั้งใจ พัฒนา